ทำให้พวกเหล่าเดรัจฉีก็อยากจะแสดงปาฏิหาริย์บ้างทีนี้ เออ พวกเศรษฐีจะพวกเดรัจฉีจะทำปาฏิหาริย์ จะทำ จะทำปาฏิหาริย์บ้างนะ แข่งกับพระสมณโคดม นะให้ พวกประชาชนเป่าประกาศ พระเจ้าพิมพิสารก็ เลยมาทูลถามมาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าว่าจะทำยังไงดีพวก นิโครน ว่าจะท้า พุทธองค์แสดง ปาฏิหาริย์ พุทธองค์ก็เลยบอกว่า ถ้างั้นเราก็จะแสดงปาฏิหาริย์ ให้ดู นะ พระเจ้าพิมพิสารก็ ทูลถามไปว่าเอ้าพระพุทธองค์ทรงบัญญัติ พระสาวกห้ามไม่ให้แสดงปาฏิหาริย์แล้วไม่ใช่เหรือพุทธเจ้าค่ะ ขอถวายพระพรอาตมา บัญญัติสิกขาบทเพื่อ พระอรหันตสาวกเท่านั้น นะตถาคตไม่ได้บัญญัติ เพื่อ ตัวของพระองค์เอง นี่แหละ พระเจ้าพิมพิสารก็ก็ก็ยังงงอยู่ <laughs> พระพุทธองค์ก็เลย ถาม อ่ะเดี๋ยวเราจอดรองเท้าไว้มุมนี้เนาะ
ค่ะ
แล้วก็เดินเข้าไปข้างใน แถวบริเวณนี้ นี่นี่นี่ อ่ะ
ไม่ได้เอาลงมา
นี่
ไม่ต้องเนี่ยนั่งเนี่ย
อ่าไม่ต้องนี่แหละ นี่เราจะได้มาชมนี้สร้างเป็นสัญลักษณ์เฉยๆนะ ไปเปลี่ยนอนุสรณ์อันนี้ที่เห็น